โอเคครับวันนี้คณะคพอสมุทรสาคร
กับศรีสะเกษ
กับศรีสะเกษแล้วก็คณะอีกิฟ ทั่วไทยกับไอ Kawin On Tour นะครับเรากำลังเข้าสู่อุทยานน้ำหงาว ชมน้ำตกน้ำหงาวนะครับที่จังหวัด
น้ำเงา
อะไรครับนะตอนนี้
จังหวัดระนองระนอง
เราอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ นี่นะครับ
น้ำเงา
ดูนะครับเรามาในหน้าที่เป็นฤดูมรสุมหน้าฝนนะครับดูนะครับโอ้โหอย่าง อลังการเลยนะครับ
เก็บตังค์แล้วเนี่ย
ครับ ค่าบริการคิดยังไงครับพี่
นี่ไงเดี๋ยวดูบินเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดูบินใช่ไหมครับ
ผู้สูงวัยฟรี
ผู้สูงวัยฟรี
สนับสนุนคนแก่มาเที่ยว
อ๋อ
ไอเราเป็นเด็กวัยรุ่นเขาไม่สนับสนุน
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับนี่ครับ ผู้ใหญ่ เดี๋ยวนะครับดูตั๋วก่อน อ๋อมีค่ารถ4ล้อนะครับ30 บาทแล้วก็ค่าเข้าสำหรับเด็กๆนะครับ3 คน60 บาทนะครับส่วนคนนี้ครับกัปตันของเราเป็นผู้ใหญ่นะครับก็เลย ฟรีนะครับ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างหลังไอ้บ้า ถ่ายไปเรื่อย
ครับ
สวยมากสวยมาก
ครับ นี่ครับเราเข้ามาแล้วครับเราก็จะจอดรถนะครับแล้วก็
เดินไป500 โล
เดินไป500 เมตร
500 เมตร
ถ้า500 โลก็นู่นละครับนะ ตัวใครตัวมันแล้วนะครับโอเคนะครับไป
ตกสวยมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ อุทยานอะไรนะครับพี่
อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวครับผม
อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนะครับตอนนี้คณะของ อีกิฟทั่วไทยกับไอวินทั่วไทยแล้วก็คพอสมุทรสาครกับคพอจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเที่ยวที่จังหวัด อะไรครับพี่
ระนองฮิ
ระนองฮิใช่ไหมครับ
ระนองไม่มีฮิ
พอเราเข้ามาในอุทยานนะครับความประทับใจแรกเราจะเจอกับ เจ้าหน้าที่นะครับเดินเข้ามาทักเราเองเลย แล้วเป็นคนอีสานบ้านเฮ้า ครับแนะนำชื่อหน่อยครับพี่ชื่อ
ผมชื่อการครับ
ชื่อการนะครับชื่อจริงคือการแก้วพิมพ์โคตรนะครับแล้วเดี๋ยวปกติต้องพานักท่องเที่ยวขึ้นไป
ใช่ครับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับโอเคได้ครับไป เราจะเดินขึ้นไปทางไหนครับ
เดินเส้นนี้ครับผม
เดินเบี่ยงซ้ายนะครับตรงที่ทำการอุทยาน
มาเที่ยวกันใช่ไหม
มาเที่ยวครับมาเที่ยว
ก็เป็นภาพเก็บภาพเล็กๆน้อยๆของเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่โอเคครับ
ผม
โอเคมีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ
อยู่บน
นี่ครับ
สีขาวครับหน้านี้ก็จะเริ่มมีดอกตุลาธันวาพฤศจิกา
อ๋ออันนี้คือ
เริ่มสวย
เอื้องเงินหลวงหรือโกมาชุมนะครับดอกไม้ประจำจังหวัด ระนอง
ซุ่ม
ครับโอมาซุ่มนะครับป้ายแล้วก็จะขึ้นไป
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว
ดอกไม้ประจำจังหวัด
ครับเดี๋ยวให้พี่เขาบรรยายไปเลย
ใช่ไหมครับ ผมขอฉีกบัตรค่าบริการนิดนึงก่อน
อ๋อได้อ๋อต้องฉีกบัตรด้วย
เราเข้ามานี่เราจะต้องเสียค่าบริการค่าคนค่ารถนะครับ
เสียค่าบริการ ครับค่า
ไม่ใช่เสีย
ค่า
บริการ
ค่าบริการเขาเรียกว่าค่าบำรุงสถานที่
ยานพาหนะ ค่าบำรุง
อืม
ครับมันก็ใช่ครับผมแต่ว่าของเราจะเรียกเป็นค่าบริการ นะครับ
อ๋อครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเดินไปเส้นนี้ครับเดินไปเรื่อยๆ
ครับ โอเค
อันนี้นะครับจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มอันนี้ดอกกำลังสวยเลยนะครับโอมาซุม
ดอกไม้นะครับโอมาชุม
อันนี้ก็เริ่มมีดอกเริ่มออก
เห็นไหมฮะความสวยงาม
ตุลาธันวาพฤศจิกาธันวา
ไอ้นี่มันกล้วยไม้ไม่ใช่เหรอที่มาเกาะ
ที่การ
เป็นกล้วยไม้เอื้อมเงินหลวงโกมาซุมโกมาซุม
ครับ เอื้องเงินหลวง โอมาชุม
ครับ
เอาไมโครโฟนพี่เอาไมโครโฟน
ครับ
ทาง ศึกษาธรรมชาติพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนนะครับนี่นะอันนี้เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
เราจะไปเจอ
สวยงาม
ต้นเตย
ครับ
เตยป่าเตยที่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเดินไปประมาณ500 เมตร ป่าต้นน้ำ
ครับ
ทำไมมีน้ำไหลขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะเป็นร่องรอยที่เขาทำแร่ทำเหมืองทำคลองขุดล่อสระเอาแร่ขึ้นมานะครับแล้วก็เอาลงมาทีนี้มันก็เลยเป็นบึงเป็นวังเป็นห้วย
เป็นหลุม
แต่ว่ามันมีตาน้ำซึมออกมาด้วยนะครับ
ครับ
มีตาน้ำซึมออกมาด้วย
มันเลยกลายเป็นต้นน้ำ
และระนองเนี่ยก็จะมีฝนตกน้ำหลายๆสายก็จะไปรวมกันไหลล้นออกมา และก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ระนองนะครับ เป็นเมืองฝนแปดแดดสี่เนาะ แต่เริ่มน้อยแล้วนะครับระนองน้ำเริ่มน้อยแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนอะไรๆเริ่มเปลี่ยนโลกเปลี่ยนนะครับเนาะหลายๆเรื่องหลายๆอย่างปูเจ้าฟ้าก็ปูสิรินธรเป็นปูประจำจังหวัดระนองเหมือนกันแต่ตอนนี้เราจะหาดูยากนิดนึงนะครับมันอาจจะหนีเข้าไปลึกนิดนึงเพราะว่าระบบธรรมชาติครับใช่ครับเป็นปูลักษณะคล้ายๆปูหินเนี่ยแต่เขาเรียกปูเจ้าฟ้าปูสิรินธรมันจะมีสองอย่างอยู่ที่นี่นะครับ
ปูน้ำจืดนะครับ
ช้างร้องไห้เดี๋ยวเราเดินไปด้วยคุยไปด้วยโอมาซุมดอกบานแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมไปทีนี้เราก็เดินไปตามเส้นทางนะครับ
โอเคครับ ครับ
ห้ามพกปืนห้ามจุดไฟ
เดินไปครับ
ครับผม
ห้ามนำสุนัขเข้ามา
ครับ
ห้ามส่งเสียง
ครับ
ห้ามตกปลา
ดังห้ามหลายๆอย่างนะครับห้ามหลายๆอย่าง
การมาเที่ยวเราก็ต้องดูข้อห้ามด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ห้ามลงเล่นน้ำด้วยนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับโควิด
ห้ามลงเล่นน้ำปกติเล่นได้
ปกติเล่นได้
เล่นตรงไหนครับ
ครับก็ในลำธารใน
นี่ไงตรงนี้ถ่ายดูดิ
อ๋อในลำธารอ๋อข้างๆเนี่ยระหว่างทางที่เราเดินขึ้นมาเห็นไหมฮะเป็น
ฝายตัวนี้ครับฝายตัวนี้แหละ ครับผม
ฝายสวยมากเลย
ลำธาร เนี่ยครับเราก็จะเล่นได้นะครับเดินขึ้นไประยะทางประมาณ
น้ำใสแจ๋วเลย
ก็ 500 เมตรครับผมเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ
500 เมตร ครับ เดินไปเรื่อยๆพี่เขาบอก
คุยกันไปด้วยม
ครับ
องข้างด้านบนด้านข้างนะครับบางทีบางวันเราก็อาจจะได้ยินเสียงนกบ้างอาจได้ยินเสียงน้ำตกนะครับหรือบางทีอาจจะมีพญากระรอกวิ่งไปวิ่งมา
ชมวิวทิวทัศน์ ครับ อ๋อพญากระลอง
เนาะแต่เป็นบางวันอยู่นะครับวันนี้แดดออกผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าเนาะวันนี้เดี๋ยวเราเดินไปด้วยนะครับ
โอเคครับ ครับ โอเคครับ ได้ครับเมื่อเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอป้ายที่อยู่
ป้ายสื่อความหมายเนาะ
ตลอดข้างทางเป็นสื่อความหมายสวยงามมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนเห็น
อย่างน้อยเป็น
ปกติจะเล่นน้ำได้ด้วยใช่ไหมครับน้ำตกตรงนี้
ใช่ครับปกติเล่นน้ำได้ด้วย
ปกติเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เดินขึ้นมาก็ต้องระวังลื่นนิดนึงนะครับพื้น
ครับข้างหน้านะครับลองแวะอ่านป้ายสื่อความหมายด้วยนะครับ
จะมีป้ายสื่อความหมายตรงนี้นะครับตลอดทาง
อย่างน้อยเราจะได้ศึกษาเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมาน้ำตกหงาวเราได้ประโยชน์ได้อะไรหลายอย่างเนาะ
ครับ
ได้เดินชมวิวไปด้วย ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เหมือนกับเข้ามาอยู่ในออกซิเจนที่มีอากาศแบบมีออกซิเจนที่เย็นเยือกอะครับ
ครับ
นิดนึง
โอเคได้ครับ
เนาะ มันก็ไม่ถึงกับเยือกอะเนาะแต่ก็
ฮัลโหล
ครับ
มีความเย็นแหละ
ค่ะ
ครับ ขึ้นมานะครับเดินขึ้นมาก่อน150 เมตรนะครับจะเจอทางแยกนะครับจากขึ้นไปข้างบนนู่นแต่เราไม่ขึ้นนะครับเราจะแวะมาถ่ายรูปจริงๆตรงนี้ก็เล่นน้ำได้นะครับดู ฟังเสียงน้ำไหลเย็นนะครับ นี่โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เอาละครับเราขึ้นมาจุดที่จะต้องชมวิวจุดสูงสุดแล้วนะครับ ของน้ำตกน้ำหงาว Waterfall นะครับ น้ำตกหงาวนะครับ
นี่เป็นจุดที่เช็คอินถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับ
จุดเช็คอินถ่ายรูปบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม มาแล้วก็เก็บภาพนะ
น้ำนี่มาจากไหนครับ
น้ำเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นร่องรอยที่ด้านบนน่ะเขาได้มีสมัยก่อนเขาได้ทำเหมืองแร่ทำคลองขุดลอกสระ
ครับ อ๋อ โอ้โหดูความใหญ่
นะครับแล้วก็เลยเป็นวังเป็นบึงเป็นห้วย
ครับ
ทีนี้มันมีตาน้ำอยู่ด้านบนด้วยครับ
ครับ
ก็เลยมีน้ำไหลซึมลงมาไห้ลลงมาตลอดพอหน้าฝนน้ำก็จะเยอะนิดนึงนะครับ
โอ ได้ครับ ครับ
หน้าแล้งก็จะเข้าสู่ปกติภาวะปกติก็จะน้อยลงไป นะครับ
ประวัติ โอเคได้ครับเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพชมวิวกันนะครับ
ครับผม
ใช่ใช่มันต้องอยู่มุมอย่างเงี้ยนะ เนาะ
โอเคครับเป็นยังไงครับวันนี้พามาเที่ยวที่ระนองนะครับ จะไม่ใส่เสียง sound หรือเสียงดนตรีเข้าไปนะครับเพื่อให้ท่านได้รับ เสียงจากธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องดีๆของ Kawin On Tour ด้วยนะครับและใครที่อยากซื้อขายสินค้าจาก โรงงานโดยตรงจากผู้ประกอบการโดยเฉพาะสมาชิกคปอ.นะครับก็สามารถเข้าได้ที่กลุ่ม Facebook คปอ. Market นะครับ